ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ NMAX คันนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ลูกค้าบอกเปิดกุญแจไฟหน้าจอไม่ติดนะครับ แต่ว่าผมแก้ตรงในส่วนนั้นแล้วก็ใส่ฟิวส์ไล่ไฟตรงในส่วนใต้เบาะเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เปิดกุญแจก็ไฟติดนะครับ แต่สตาร์ทไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ เบื้องต้นนะครับ วันที่ไปรับรถนะครับ ไปลองกับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ test ให้ดูว่าเปิดกุญแจแล้วมีควันขึ้นบริเวณชุดนี้นะครับ ผมก็ทำการเปิดดูครับ มีรอยไหม้นะครับ ในส่วน ABS นะครับ แต่ตอนเนี้ยผมเช็คว่าไฟขึ้นมาเส้นสีน้ำเงินเส้นนี้เส้นเดียวนะครับ แต่พวกระบบแต่หรือไฟ ต่างๆนะครับ ไม่ขึ้นมาที่สวิตช์เลย พวกรีเลย์ไฟเลี้ยวอะไรต่างๆนะครับ แต่ลองต่อตรงนะครับ เอาไฟ เข้าไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวติดปกติ แต่ ไฟไม่มาจากต้นขั้วจากข้างล่างเนี่ยครับ ขึ้นไปเลี้ยงข้างบน ก็จะต้องมาดูครับว่าสายที่ชุดนี้ไหม้มีผลอะไรกับสายเมนฝั่งนู้นหรือเปล่า เพราะว่าสายเมนที่ขึ้นไปเลี้ยงข้างบนนะครับ มันก็จะลงมานี่นะครับ นี่ครับ ลงมานี่เส้นนี้ นี่เส้นนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าสายเมนมัดนี้นะครับ มัดนี้ก็จะไปไหนครับ ไปกล่อง ECU นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาไล่ กันอีกทีได้ความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับ ก็เพิ่มเติมนะครับ รถมีอาการติดโค้ดนะครับ โค้ด 44 นะครับ เกี่ยวกับกล่องนะครับ โค้ด 37 ลิ้นเร่งนะครับ โค้ด 42 ก็เป็นเกี่ยวกับ ABS นะครับ คันนี้นะครับ เบื้องต้นก่อนมานะครับ มีควันขึ้นบริเวณชุดหน้านะครับ ก็เบื้องต้นสาย ไหม้นะครับ แล้วก็ เปิดกุญแจ ไฟไม่ขึ้นหน้าจอนะครับ ตอนที่ไปรับรถมาผมแก้เรื่องไฟขึ้นหน้าจอแล้ว ผมเปลี่ยนฟิวส์ให้แล้ว แล้วก็มีอาการ ชุดแต่ไม่ดัง ไฟเลี้ยวไม่ติด แล้วก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผมทำการไล่สายนะครับ แบบนี้เลย เพื่อเช็คว่าจุดไหนขาดหรือจุดไหนช็อตจุดไหนไหม้นะครับ นี่ครับ อันนี้ผมจะ test ให้ดูนะครับว่าผมไล่เสร็จสมบูรณ์แล้วสามารถสตาร์ท ได้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ แต่ต้องไปเปลี่ยนรีเลย์นะ เพราะว่ารีเลย์น่าจะเสีย แต่นะครับ แต่ดังปกตินะครับ กำเบรกนะครับไฟเบรกติดนะครับ แล้วก็ มาไฮไลท์เลยนะครับ สตาร์ทนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ ติดปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมาเก็บสายไฟแล้วก็เดี๋ยวทักไปนะครับว่าจะส่งรถได้ตอนไหนนะครับ แต่ไม่น่าจะเกินคืนนี้เดี๋ยวส่งให้ครับ ไฟสูง ไฟสูง ไฟต่ำ แต่ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว โอเค ถ้าชอบคลิปดีๆ จากทางร้านก็ฝากติดตาม Facebook ของผม และช่อง YouTube ของร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ